3 ลบ 1เท่า
ใส่เลขหนึ่ง
ใส่
ใส่เลขหนึ่งในช่อง
ใส่เลขหนึ่งในช่อง
ลบออกไปหนึ่งตัวแล้วเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสองตัว
ต่อไป อ่านโจทย์ด้วยสามอะไร สาม
ส
นี่อ่านนี้ สาม
าม
ลบ
ลบ
หนึ่งเท่ากับ
หนึ่งเท่ากับ
เก่งมากข้อต่อไปนับ
สอง
นับอันนี้ค่ะเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
ใส่เลขอะไร
ใส่เล
ใส่เลขสามตรงนี้ค่ะ
ข ใส่เลขสามไม่ใช่เลขสอง
ใส่เลขสามค่ะ
เลขสาม ใส่เลขสาม
สามลบอะไร
สามลบสอง
เอาออกไปสองตัว
เอาไปสอง
ขีดออกไปสองตัว
ขีดออกไป สองตัว
มีนกสามตัวบินออกไปสองตัวขีดออกไปสองตัว
ขีดออกไปขีดแล้วค่ะ
สองตัวยังคะ ขีดออกไปสองตัวค่ะ
สอง ขีดสองออกไป สองตัว
เหลือกี่ตัวคะ
เหลือ หนึ่งตัว
เขียน นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส่เลข
ใส่เลขห้า
ลบออกไปเท่าไหร่
ลบดอก
มีหมาอยู่ห้าตัว
ตัวลบไป
ลบไปกี่ตัวคะ
สี่ตัว
ขีดออกไปสี่ตัว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่
สี่
เหลือกี่ตัวคะ
เหลือ หนึ่งตัว
ใส่เลข หนึ่ง
หนึ่ง
เก่งมาก